แม้นป่าเขาดูสง่าน่าค้นหา รู้ไว้ว่าซ่อนภัยร้ายมิเลือนหาย ตามิเห็นใช่ว่ามิอันตราย พรานป่าหายมลายสิ้นก็มากคน สวัสดีครับ พบกับคนเล่าไพร ในหุบผาควายตายตอนที่สิบหก หลังจากที่คณะสำรวจสายแร่ได้ช่วยชาวเผ่าตองเหลืองหรือผีตองเหลืองแล้ว จึงออกมุ่งหน้าตัดเลาะป่าดงดำต่อไป ทั้งคณะได้ออกเดินทางไปเรื่อยๆ เส้นทางนั้นก็เต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะบริเวณป่าเป็นป่าดงดิบเขาทำให้พื้นที่ ป่าทึบเป็นพิเศษ ทั้งหนามหวายหนามเล็บแมวก็เยอะ จึงเป็นอุปสรรคต่อลูกหาบ จึงทำให้การเดินทางล่าช้าลง เพราะต้องตัดถางทางอยู่เรื่อยๆ พอเดินทางไปได้สักระยะก็พบกับดงป่ามุ่น ผลมุ่นสุกงอมหล่นเต็มพื้นดิน กลิ่นหอมโชยทำให้มีสัตว์ป่าขนาดเล็กมากินผลของมัน แล้วตกใจคณะสำรวจแร่วิ่งหนีไปมากมาย มีทั้งกระรอก พญากระรอกดำ พากันตื่นคนวิ่งไต่กิ่งไม้หนีไป น้อยเลิงได้เดินไปเก็บลูกมุ่นสุกที่หล่นอยู่มากัดกินแล้วจึงกล่าวขึ้น สุกกำลังดีเลย กลิ่นหอมละมุน รสหวานแซมขมหน่อยๆอร่อยครับ ถ้าเข้าป่าฤดูกาลนี้ผมจะเก็บกินตลอด เป็นผลไม้ป่าที่ผมชอบเลยแหละครับ คุณวิภพ เมื่อเห็นน้อยเลิงกินจึงเดินไปหยิบมาชิมดูบ้าง อืม หอมดีนะ รสชาติก็ใช้ได้เลย จากนั้นคุณวิภพจึงเก็บใส่กระเป๋าสามสี่ลูก แล้วออกเดินทางต่อไป ในเส้นทางที่เราคณะสำรวจสายแร่ ได้เดินทางไปนั้น ยังไม่เจอแหล่งน้ำแม้แต่แหล่งเดียว น้ำที่ตักมาก็เริ่มจะหมด อากาศก็ร้อนชื้นเป็นบางบริเวณ เหล่าลูกทีมจึงเริ่มวิตกกังวลกันจนนายเลิศที่มองสถานการณ์อยู่ ดูไม่สู้ดีนัก เอ่ยขึ้น นี่ก็บ่ายสามแล้วเรายังไม่เจอน้ำเลย แล้วคืนนี้ เราจะใช้น้ำที่ไหนในการหุงหากับข้าว และดื่มกินกัน กันจอง ผมว่าเราเดินไปอีกหน่อยเถอะครับ อย่างน้อยถ้าไม่เจอแหล่งน้ำ ก็ขอเจอจุดที่ชุ่มชื้นหน่อยก็ดี เผื่อจะได้ขุดหาน้ำใต้ดินดูได้ครับ เหล่าคณะเดินทางได้พากันเดินต่อไป และแล้วเวลาในการเดินทางของวันนี้ ก็หมดลงเมื่อนาฬิกาได้เดินมาถึงหกโมงเย็น ในสถานที่ที่รกทึบเต็มไปด้วยดงบอนป่าผสมกล้วยป่าและเถาวัลย์มากมาย เมื่อหิงมองไปทางไหนก็มีแต่ป่ารกทึบ ถ้าจะไปต่อ คงอันตรายแน่ๆ จึงเสนอขึ้น ผมว่าเฮาต้องนอนนี่ก่อนครับคืนนี้ เพราะถ้าเฮาจะผ่านตรงนี้คงต้องถางป่ากันทั้งคืนแน่ คุณวิภพ งั้นก็พักกันก่อนแล้วกัน ยังไงก็ดูความปลอดภัยเป็นหลักนะทุกคน เพราะเราเสียลูกขบวนไปคนหนึ่งแล้ว ครับ ทุกคนรับคำเป็นเสียงเดียวกัน กันจองและน้อยเลิงและเหล่าลูกน้องคุณเกริกได้ใช้มีดประจำกายถางป่าบริเวณนั้นจนเรียบเพื่อป้องกันอันตรายมาทำร้ายเราได้หากบริเวณที่พักรกทึบ หิงพรานเทิงนายเลิศ ไปช่วยกันหาฟืนนายเลิศได้เหลือบไปเห็นไม้แก่นหรือไม้แห้งเนื้อแข็งอยู่เล่มหนึ่ง จึงจะยกแต่ด้วยความหนักจึงทำท่าทีจะลากไปแทน พรานเทิง ได้เหลียวไปมองพอดีจึงทักขึ้น ห้ามลากครับ นายเลิศ เดี๋ยวจะผิดป่าเอา พวกเขามีความเชื่อกันว่าถ้าลากไม้หลัวจะเป็นการลบหลู่เจ้าเขาเจ้าเขาจะมองว่าเฮา เข้าป่ามาขนาดนี้แล้วยังจะขี้ค้านแบก ถ้าเราขี้ค้านขนาดนั้นเขาก็จะไล่เราออกป่าไปครับ มาครับนายเลิศ ผมช่วยหามดีกว่าครับ นายเลิศ ได้ได้ได้พรานเทิง มาช่วยผมหน่อย พรานเทิงและนายเลิศช่วยกันหามฟืน ไปกองตรงจุดที่กันจองน้อยเลิงถางป่าไว้ หิงก็ไล่เก็บกิ่งไม้ที่พอยกได้มากองไว้ด้วยเช่นกัน อากาศก็เริ่มเย็นลงแสงสว่างเริ่มหมดไป กองไฟก็ถูกจุดขึ้นเพียงสองกอง ปกติจะจุดสามกองแต่เนื่องด้วยบริเวณพื้นที่แถวนี้ไม่ค่อยมีกิ่งไม้ใหญ่เท่าไหร่ จึงจุดขึ้นเพียงสองกองเท่านั้น เต็นท์และเปลถูกมัดและกางขึ้น กันจองและน้อยเลิงออกสำรวจดูบริเวณรอบๆเพื่อหาแหล่งน้ำ และแล้วก็พบกับบริเวณเป็นร่องน้ำและทรายยังชุ่มเย็นอยู่ กันจองกับน้อยเลิงจึงพากันตัดไม้ไผ่ มาเหลาให้แหลมแล้วพากันขุดทรายดู ขุดไปสักระยะก็พบน้ำซึมออกมาเล็กน้อย จึงขุดลงไปอีกน้ำก็เริ่มไหลเยอะขึ้น กันจองจึงตัดไม้ไผ่ทำเป็นแก้วแล้วตักน้ำขุ่นออกเพื่อรอน้ำใหม่มาแทนที่ แล้วทิ้งไว้ ให้ตกตะกอนสักระยะ แล้วทั้งสองคนจึงกลับมารายงานคุณพิภพ น้อยเลิง พวกเราเจอที่ชุ่มที่เย็นเลยขุดดู ข้างล่างใต้ดินมีน้ำอยู่รอตกตะกอนสักพักคงใช้ดื่มได้ครับ แต่คงใช้อาบชำระล้างร่างกายคงไม่ได้คงไม่พอครับ นายเลิศแทรกขึ้น แค่นี้ก็พอแล้ว ขอมีน้ำดื่มก็เพียงพอแล้วล่ะ เมื่อทีมสำรวจทุกคนรู้เรื่องน้ำว่ามีน้ำให้ใช้ดื่มแล้วจึงดีใจกันและพากันคลายความตึงเครียดลงเป็นอย่างมาก เมื่อเวลาผ่านไปทีมสำรวจจึงพากันทยอยไปตักน้ำไว้ใช้ ค่ำคืนเงียบสงัดในป่ารกทึบ ที่มีเพียงจุดเดียวที่โล่งกว้างนั่นคือจุดตั้งแคมป์ เหล่าลูกหาบและลูกน้องคนอื่นๆต่างพากันหวาดระแวงเพราะเคยเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นมาแล้วจนสูญเสียลูกหาบไปหนึ่งคน ด้วยบริเวณพื้นที่และน้ำไม่ค่อยเอื้ออำนวยเหล่าคณะสำรวจแร่จึงเพียงหุงข้าวกินกับเนื้อแห้ง และอาหารกระป๋องก็เท่านั้น ทุกคนต่างพักผ่อนแต่หัวค่ำเพราะต้องบุกป่ารกทึบ เสียเหงื่อไปมากจึงอ่อนล้าอ่อนแรง และคืนนี้ก็เช่นเคย น้อยเลิงและกันจองเป็นคนเฝ้ายาม แต่แล้วนายเลิศก็ได้เดินเข้ามาหา ฉันขออยู่ยามกับพวกนายด้วยนะคืนนี้สามคนคงจะดีกว่าในบริเวณป่ารกทึบแบบนี้ น้อยเลิง ได้ครับนายเลิศ ทั้งสามพากันอยู่ยามไปเรื่อยๆเวลาก็ยังไม่ดึกมากบางคนก็ยังไม่นอนค่ำคืนนี้ทั้งๆที่เป็นป่าลึกแต่กลับเงียบสงัดจนวังเวง ครูวิภาด้วยอากาศวังเวง จึงลุกออกมาเห็นนายเลิศกันจองน้อยเลิงจึงเดินเข้าไปผิงไฟด้วย ครูวิภา พวกคุณเหนื่อยไหม เป็นคำพูดที่ดูเหมือนจะถามทุกคนแต่สายตากลับจับจ้องมองไปที่น้อยเลิงเพียงคนเดียว นายเลิศ ไม่เท่าไหร่ครับครูวิภา แล้วคุณยังไม่พักผ่อนอีกหรอครับ พรุ่งนี้เราต้องลุยต่ออีก ครูวิภา วิภานอนไม่หลับค่ะเลยลุกออกมาเดินเล่นดูเดี๋ยวถ้าง่วงวิภาจะเข้าไปนอนค่ะ ทั้งสามคน น้อยเลิงกันจองนายเลิศยังคงช่วยกันอยู่ยามในค่ำคืนที่เงียบสงัดนี้ ยอดไม้สูงไหวเอ่ยๆตามแรงลมอากาศในช่วงหน้าหนาว และภูมิอากาศของป่าเย็นเยือก ในระหว่างที่แต่ละคนพักผ่อนกันนั้นก็มีลูกหาบคนหนึ่งลุกไปทำธุระส่วนตัว และสักพักก็มีเสียงร้องขึ้นช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วย ชายเฝ้ายามทั้งสามคนจึงรีบวิ่งไปดูปรากฏว่าเป็นงูเหลือมใหญ่ กำลังรัดลูกหาบอยู่แต่โชคดีที่ลูกหาบได้ใช้สองมือจับคอมันไว้ทำให้มันไม่ได้ฝังเขี้ยวลงไปในร่างกายเพราะถ้ามันได้กัด มันจะเพิ่มแรงรัดเข้าไปอีก น้อยเลิงไม่รอช้าถอดมีดออกจากฝัก ปาดคองูเหลือมที่ลูกหาบจับไว้ อย่างเลือดเย็น เลือดงูได้ไหลอาบเต็มตัวลูกหาบแล้วงูเหลือมก็ค่อยๆคลายตัวลง ทั้งสามจึงช่วยกันดึงตัวงูออกจากลูกหาบด้วยความเหนื่อยล้าคุณวิภพและคุณเกริกพากันหลับเป็นตายเลยไม่รู้ว่าสถานการณ์เหตุการณ์ด้านนอกเกิดอะไรขึ้น โชคดีที่วันนี้มีมือฉมังอยู่ยามลูกหาบจึงรอดตายอย่างหวุดหวิด ถ้าช้าไปอีกหน่อยลูกหาบคนนั้นคงกระดูกแตกหรือขาดอากาศหายใจจากการรัดของงูไปแล้ว ทั้งสามได้พยุงลูกหาบมานั่งข้างกองไฟแล้วถามถึงอาการ โชคดีที่ลูกหาบไม่เป็นอะไรมีเพียงรอยแดงจากการรัดตามตัวก็เท่านั้น ครูวิภา ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะ ฉันว่าพวกนายพากันมานอนข้างกองไฟดีกว่านะ อยู่ใกล้ๆกันไว้มีอะไร เราจะคอยช่วยเหลือกันและกันได้ นายเลิศป่าทึบแบบนี้เราป้องกันยากเพราะระยะการมองเห็นเราเห็นได้ไม่ไกล นี่ยังไม่ดึกยังโดนเล่นไปละ คืนนี้ยังอีกยาวไม่รู้จะเจออะไรอีก ครูวิภาเริ่มมีอาการง่วงนอนจึงลุกเดินกลับเข้าเต็นท์ไป ทั้งสามคนก็ยังคงช่วยกันอยู่ยามและชงกาแฟดำดื่มดับอาการล้าของสายตาไปพลางๆนาฬิกาเริ่มเดินต่อไปช้าๆเข้าสู่ความวังเวงในเวลาดึกสงัด อยู่ๆนายเลิศก็เห็นเงาคนอยู่ด้านนอกแคมป์จึงสั่งให้กันจองไปตรวจดู กลุ่มคณะว่าอยู่กันครบไหม ไม่นานกันจองก็กลับมา กันจอง อยู่ครับทุกคนอยู่ครบครับ นายเลิศ แล้วมันเงาอะไรเหมือนเงาคนเลย หรือว่าฉันตาฝาดไปเอง ในระหว่างที่กันจองกับนายเลิศยืนคุยกันอยู่ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินมาจากเงามืด พร้อมกวักมือเรียกยิ้มเสยะใส่เสื้อพื้นเมืองใส่ผ้าสิ้น พอนายเลิศเปิดไฟฉายส่องก็พบว่าหน้าตาสละสลวยจึงถามออกไปว่า คุณเป็นใครมาจากที่ไหน แล้วมาอยู่ในป่ารกๆแบบนี้ได้ยังไง หญิงสาวผู้นั้น ก็ไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่ยิ้มแล้วค่อยๆถอดเสื้อออก จนเห็นเรือนร่างด้านบนจนหมด นายเลิศจึงถามอีก นี่คุณต้องการอะไร แต่หญิงผู้นั้นก็ไม่ตอบอะไร และค่อยๆเดินเข้ามา กันจอง ดูท่าไม่ดีแล้วครับ ผมว่าไม่ใช่คนแน่ครับนายนายเลิศฉันรู้แล้วล่ะแต่ฉันก็ไม่กล้ายิงว่ะกันจอง ในระหว่างที่ทั้งสองคนลังเลอยู่ ก็เกิดเสียงปืนดังขึ้นปัง เป็นเสียงลูกซองแฝดของน้อยเลิง แล้วร่างหญิงนั้นก็หายไป น้อยเลิงได้เดินเข้ามาแล้วถามกันจอง จอง ตัวยังบ่ยิงมัน มันเป็นผีก้าดง ข้ารอนายสั่ง นายเลิศยังบ่แน่ใจ เลยบ่กล้ายิง ทุกคนตกใจตื่นจากเสียงปืนของน้อยเลิง จึงพากันออกมาดู คุณวิภพ ยิงอะไรกัน มีอะไรหรือเปล่า น้อยเลิง ยิงผีกาดงครับ มันเป็นวิญญาณร้าย ถ้ามันได้แตะตัวเราแล้ว มันจะสิงร่างเรา พาไปตกเหวบ้าง หรือดึงมีดมาแทงตัวเองตายบ้าง มันจำแลงได้หลายอย่างครับ ทั้งเป็นสัตว์ มาล่อให้เราไล่ยิง จนไปตกหน้าผาตาย หรือจำแลงเป็นคน เพื่อมาถูกตัวเราแล้วสิงเราครับ พรานป่าเวลานั่งห้าง นอกจากสมิงแล้ว ก็ต้องระวังไอ้ผีร้ายตัวนี้ด้วยนะครับ มันคงไม่ได้ไปไหนหรอกครับ เดี๋ยวมันก็มาอีก คุณเกริก อะไรกันอีกเนี่ย จะพักผ่อนดีๆ ก็ไม่ได้พักผ่อนอีกละ ครูวิภา แล้วคราวนี้ เราจะทำยังไงกันดีล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ ทุกคนคงไม่ได้นอนกันแน่คืนนี้ น้อยเลิง ปืนคงทำอะไรมันไม่ได้หรอกครับ มันเป็นวิญญาณ มีเพียงวิญญาณกับวิญญาณเท่านั้นครับ ถึงจัดการกันได้ ไปพักผ่อนเถอะครับ คืนนี้ปล่อยเป็นหน้าที่ผมเองครับ คุณวิภพ ได้ได้ได้ ตามนั้น แต่คงไม่มีใครกล้านอนกันแล้วล่ะ สมกับชื่อที่เรียกกันว่าป่าดงดำจริงๆ อะไรไม่เคยเจอ ก็มาเจอที่นี่หมด น้อยเลิง ถ้าไล่ไปเลยคงยาก แต่ถ้ากันไม่ให้เข้ามา และพวกเราก็ไม่ต้องออกไป พอทำได้ครับ งั้นเอาอย่างที่นายว่าแล้วกันน้อยเลิง น้อยเลิงได้ล้วงไปในย่าม จับมีดเล่มหนึ่งออกมา เล่มไม่ใหญ่มาก เล็กๆ เพียงสองนิ้วมือก็เท่านั้น จากนั้นก็เดินไปนอกแคมป์ ใช้มีดกรีดดินเป็นเส้นวงกลมรอบแคมป์ แล้วจึงปักมีดไว้ตรงเส้นที่กรีด แล้วเดินกลับแคมป์ไป นายเลิศถามขึ้น แค่นี้เราจะกันมันได้ ไม่ให้มันเข้ามาเหรอ มีดเล่มนั้นตรงด้ามมีดฝังเหรียญพญาครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเอาไว้ครับ เป็นแค่วิญญาณ หรือจะสู้พญาครุฑจิตสุบรรณได้ จากนั้นทั้งสามคนจึงพากันเฝ้ายามต่อไป เวลาได้ผ่านไปช้าๆ ก็เกิดเสียงสัตว์วิ่งรอบแคมป์ บางครั้งก็เป็นเสียงก้อนหินกลิ้งลงมาบ้าง น้อยเลิง มันกำลังล่อให้เราออกไป โดยใช้เสียงสัตว์นะครับ เพื่อให้เราคิดว่าเป็นสัตว์แล้วออกไปล่านะครับ อย่าสนใจเลยครับ ยังไงมันก็ไม่สามารถเหยียบย่ำเข้ามาในเขตของพญาครุฑได้หรอกครับ แต่ก็ยังคงมีเสียงแบบนั้นอยู่ทั้งคืน จนแสงอาทิตย์ปรากฏขึ้น สภาพป่าจึงกลับมาปกติ กระรอกมากินลูกเครือองุ่นป่าที่อยู่ใกล้แคมป์หลายตัว น้อยเลิงจึงใช้ลูกเจ็ดสิบยิงลงมาห้าตัว เผาขนออกล้างน้ำและผ่าทาเกลือย่าง กลิ่นกระรอกย่างหอมจนไปเตะจมูกของเหล่านายจ้าง จนคุณวิภพและครูวิภาลุกมาดู ย่างกระรอกที่ยิงเมื่อกี้เหรอนะเลิง น้อยเลิง ครับคุณวิภพ นายนี่ก็หาอะไรกินตลอดเลยนะว่าแต่ฉันขอชิมสักตัวได้ไหม ได้ครับเดี๋ยวสุกแล้วผมจะเอาไปให้นะครับ ไม่นานนักกระรอกย่าง ก็สุก น้อยเลิงจึงเอาไปให้คุณวิภพสองตัว ส่วนที่เหลือตนก็นั่งกินกับกันจองพรานเทิงและหิง เมื่อหาอาหารใส่ท้องกันเรียบร้อยแล้ว คณะสำรวจสายแร่จึงตั้งขบวนออกเดินทางต่อ เส้นทางยังคงตัดทางป่าเช่นเคย ใช้เวลาไปไม่นานก็ตัดถึงป่าโล่งไม่ทึบเหมือนที่ผ่านมา เจ้าเด่น หลุดออกจากป่าบ้าบอคอแตกสักทีเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนทั้งคืนคิดแล้วโคตรหงุดหงิด พรานเทิงเมื่อได้ยินเช่นนั้นซึ่งเป็นคำพูดไม่ดีเป็นคำพูดลบหลู่ป่า ต้องเกิดอะไรใหญ่ๆขึ้นแน่ และไม่ใช่แต่พรานเทิงผู้เป็นกังวล กันจองและน้อยเลิงก็เช่นกัน พรานเทิง นายเลิศครับ ไอ้เจ้าเด่นมันดูถูกป่าผมบ่ฮู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแหม ระวังระวังตัวไว้เถอะครับ เมื่อนายเลิศได้ยินพรานเทิงพูดแบบนั้นก็วิตกกังวลเพราะตนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่ลูกน้องของตนยิงกันตายนึกว่าเป็นสัตว์ ก็เพราะว่าไปพูดลบหลู่ป่าเข้าแต่ก็ยังไม่มีท่าทีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนจึงออกเดินทางต่อเดินทางไปจนเวลานั้นได้ผ่านไปหลายชั่วโมง ซึ่งก็เป็นเวลาเที่ยงวันพอดี ทุกคนต่างหยุดพักและวางสัมภาระเพื่อที่จะหาอาหารใส่ท้องเติมพลังงาน เพราะกองทัพยังไงก็ต้องเดินด้วยท้อง ในระหว่างที่เหล่าคณะสำรวจแร่หาอาหารใส่ท้องอยู่นั้นท้องฟ้าก็เกิดบันดลผิดปกติขึ้น ท้องฟ้าเริ่มมืดมิดขึ้นทีละนิด ขึ้นทีละนิด เวลาเที่ยงวันกลับดังเวลาเที่ยงคืน เริ่มมีลมกันโชกแรงขึ้นและแรงขึ้นเรื่อยๆ นายเลิศ รีบเก็บของกันก่อน เราไปหาที่ที่ต้นไม้ใหญ่ไม่ค่อยมีอยู่กันก่อนถ้าลมแรงแบบนี้เดี๋ยวกิ่งไม้ใหญ่จะตกใส่หัวเอาครับ ทุกคนต่างรีบเก็บของที่วางไว้ แล้วเดินหาจุดที่โล่งพอหลบกิ่งไม้หล่นใส่ได้ ลมนั้นก็ไม่มีท่าทีที่จะหยุด กลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆต้นไทรขนาดใหญ่ถูกลมตัดผ่านจนหักขาดสะบั้น พรานเทิง นี่บ่ใช่ลมธรรมดาละครับอันนี้คือสิ่งลี้ลับยะขึ้นแน่นอนคงจะเป็นทับทานย้ายห้วย ลมทับทานครับ แล้วจะทำอย่างไรล่ะทีนี้ น้อยเลิง มีว่านไพรนี่ ใช้ไล่ลมได้นี่ ตอนนั้นที่ปางมะขามเฒ่า น้อยเลิงเคยใช้ ลมนี้ไม่เหมือนกันครับ ลมนี้เกิดจากเราไปลบหลู่ป่า ไม่ได้เกิดจากผีสางครับ อาจใช้ไม่ได้ครับ แต่ผมก็จะลองดูก่อนนะครับ น้อยเลิงหยิบว่านไพรมาเคี้ยวแล้วอมเหล้าขาวพ่นออกไป แต่แล้วก็เป็นอย่างที่คิด ไม่เป็นผลเลยสักนิด ลมไม่ยอมหยุดลง แต่กลับแรงขึ้นอีก พรานเทิง ต้องขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาครับนาย คุณวิภพ ทำเลยพรานเทิง เราจะอยู่กันไม่ได้แล้ว พรานเทิงจึงเด็ดยอดไม้ห้ายอด แทนดอกไม้ ทุกคนพนมมือขึ้นครับ จากนั้นพรานเทิงจึงกล่าวขึ้น ลูกหลานถ้าย่าหยังผิดก็ขอสัมมาอาภัยแก่ลูกแก่หลานตวย ต่อไปนี้ลูกหลานจะบ่ลบหลู่ป่าแหม สาธุ พอพูดจบ ลมก็ค่อยๆลดความแรงลง และท้องฟ้าก็กลับมาเป็นสว่าง ดังเดิมเช่นปกติ ต้องขอจบตอนที่สิบหกก่อนนะครับ แล้วมาพบกับคนเล่าไพรในเรื่องหุบผาควายตายในตอนที่สิบเจ็ด ตำนานลมทับทาน ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบาย เนื่องด้วยอาการไข้หวัดเลยทำให้อ่าลงตอนที่สิบหกล่าช้าไปบ้าง เพราะเสียงไม่ค่อยมีนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคนเล่าไพรตลอดมา รอฟังตอนที่สิบเจ็ดกันต่อไปได้เลยครับ สวัสดีครับ